สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ Toyako รวมถึงน้องหมี kumabokujyo ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ข้างๆสถานี toya Station เนี่ยเราสามารถที่จะเช่ารถได้ค่ะ อยู่ข้างๆเลย ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ บรรยากาศช่วงนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะหนาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่มีหิมะตกนะคะ ตามพื้นก็จะมีหิมะให้เห็นอยู่บ้างประปรายค่ะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะขับรถต่อไปยังน้องหมีค่ะ kumabokujyo บรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่หิมะเพิ่งจะละลายนะคะ จะต้องขับรถระวังนิดนึง บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ สูดหายใจเต็มปอดได้อย่างสบายเลย ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหมีหลายตัวเลยนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย น้องดูเหมือนจะน่ารักนะ แต่จริงๆก็แอบน่ากลัวแหละ เพราะว่ามีข่าวนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหมีก็คือจะไล่ล่าคนด้วยค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะเขาก็มีการจัดกรงค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลเป็นอย่างดีเลย ซึ่งก็ถือว่าปลอดภัยมากในระดับหนึ่งเลยค่ะ สามารถที่จะซื้อเอ่อแอปเปิลนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ เพื่อที่จะให้อาหารกับน้องหมีได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องหมีน่ารักนะ แล้วก็จะค่อนข้างแสนรู้ด้วยค่ะ ในวันที่ไปถึงนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนญี่ปุ่นเองนี่แหละค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาจะมีจุดชมวิวให้เราสามารถขึ้นตัว Loop Line นะคะ ไปชมวิวบนยอดเขาได้ แต่ว่าวันที่ไปเนี่ยหมอกค่อนข้างลงจัดค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เดินดูบรรยากาศรอบๆ ดูน้องหมี ดูความน่ารักของเขา สำหรับคนที่ชอบน้องหมีนะคะ แนะนำเลยว่าจะต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่าเดินทางสะดวกค่ะ อยู่ไม่ไกลจาก Toyako Station ค่ะ ที่สำคัญน้องหมีน่ารักและแสนรู้ คลิปนี้ลากันไปด้วยความน่ารักของน้องหมีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ